นัวเป็นนัว นี่ ตักเอาช่วงท้องมันก่อนพี่น้อง มันๆ เลย ท้องปลานิล ต้มยำแบบน้ำใสนะครับพี่น้อง เบิ่ง ปาดโถ สุดยอด ครบรสชาตินะครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ตำแจ่วปลาแดกต่อนนะครับ ปลาแดกปลาขี้เดิด ปลาขี้เดิดนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ใส่ปลาแดกลงไปสักสองโตสามโตนะครับ ตำแบบอ๊อเจาะนัวๆ นะครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นหยังพุ่นนะ เป็นตาแซ่บบ่ มาพี่น้อง มื้อนี้ เป็นเมนูต้มยำน้ำใสนะครับพี่น้อง ต้มยำปลานิลน้ำใส นี่ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้ปรุงรสชาติเรียบร้อย ใส่ใบกะเพราลงไป ปิดแก๊สเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำ สีน้ำต้มยำ บอกเลยว่า น้ำใสจริงๆ นะครับทุกคน ปลานี่ล้างให้สะอาดนะครับ โอ้โห เบิ่ง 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 ซิมน้ำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย กลมกล่อมบ่ ถืกใจหรือเปล่า โอ้ รสชาติได้ ครบรส เปรี้ยว เค็ม เผ็ดจากบักพริกนะครับ ที่แบบซอยบ่ต้องตำนะครับ น้ำมันจะได้ใสติ่งหลิงแบบนี้ บอกเลยว่าทีเด็ด ต้มยำน้ำใส เด็ดขาด อร่อย กลมกล่อม มาครับพี่น้อง มามื้อนี้ นี่มากินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อครับ นี่ต้มปลานิล ต้มแบบน้ำใสนะครับพี่น้อง น้ำใสติ่งหลิง มีบักนาวมานำพร้อมนะครับพี่น้อง ถ้าแบบคนมักส้มมักเปรี้ยว บีบบักนาวใส่ได้เลยนะครับ ตัดมานำซีกหนึ่ง แต่ปรุงมาเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่พี่น้อง ที่เด็ดของมื้อนี้ แจ่วปลาแดกต่อนนะครับ ปลาแดกต่อน ปลาแดกปลาขี้เดิด มีใบมะกอกมาเป็นผักกินกับนำจักหน่อยนะครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ขออนุญาตปั้นข้าวจักบาดกันนะพี่น้อง โอ้ย ใส่ปั้นบักใหญ่ โอ้ย มา มา มาครับพี่น้อง คุณผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มากินข้าวแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ จ้ำแจ่วปลาแดกจักบาดพี่น้องเอ้ย ตำน้อยๆ เอาเจาะ กินกับยอดบักกอก กินแบบบักกอกแบบหอมๆ นะครับพี่น้อง สีกปลาแดกต่อนจักบาดกันนะพี่น้องเอ้ย มา ปลาขี้เดือดตัวบักใหญ่ โอ้ ปลาตัว ฟงเต็มเสื้อไปเบิดพี่น้องเอ้ย บ้าตัว ฟองเต็มเสื้อเต็มผ้าไปเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง หลังจากถ่ายคลิปนี้แล้วก็ไปซักผ้าต่อกันได้เลยนะครับพี่น้อง นัวเป็นนัว นี่ ตักเอาช่วงท้องมันก่อนพี่น้อง มันๆ เลย ท้องปลานิล ต้มยำแบบน้ำใสนะครับพี่น้อง เบิ่ง ปาดโถ สุดยอด ครบรสชาตินะครับพี่น้อง มีเปรี้ยว มีเค็มนิดๆ นะครับ มีความเผ็ด มีกลิ่นบักพริกแบบน้อยๆ เพราะว่าบักพริกเป็นการซอยใส่นะครับพี่น้อง น้ำมันจั่งสิได้ใส ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเอ้ย สีกตอนปลาแดกไปกินเดือดตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย กับยอดบักกอก อีกตอนหนึ่ง พุงปลานิลสด อื้อหือ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ต้มแบบเนี้ย บ่มีความเผ็ด ผู้เฒ่าก็กินได้นะครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งในคลิปคลิปหนึ่งมาเนี่ย ดอกอีหยังนาพี่น้องเอ้ย นี่บ่ อีหยังนา เพิ่นว่าดอกมันกินได้ ลองมากินกับแจ่วเบิ่งนะพี่น้อง นี่ดอกอีหยังนะครับ นี่ เนี่ย อันนี้มันหล่นดอกไปแล้วนี่ กินอันนี้มัน ลองเหมือนกันนะ กับจ้ำแจ่วปลาแดกเขาเนี่ย ดอกอีหยังนา บ่มีรสชาติ แต่ว่ากินได้ อาศัยว่าแจ่วเฮานัวนะครับพี่น้อง แนวมันมีรสชาติ ยอดบักกอกเลย ส้ม หอมเป็นเอกลักษณ์ ต้มปลานิลเนื้อขาวๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตักให้เบิ่ง หั่นมาเป็นตอนแบบพอดี งามๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ตอนปลานิลแบบขาวๆ เลยนะครับ เฮ็ดแบบมันแซ่บ เฮ็ดกินเองนี่มันต้องแบบล้างให้มันสะอาด ล้างให้ดีนะครับพี่น้อง เอาบักกูดได้มาล้าง ล้างปลาเนี่ย บีบน้ำบักกูดแล้วล้าง บอกเลยว่าต้มออกมานี่น้ำใสติ่งหลิ่งพี่น้องเอ้ย สดมัน ว้าย มีแฮงคอยาวๆ พี่น้องเอ้ย ว้า ตัวสีกปลาแดกบาดเดียว เสื้อเลอะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยต้องไปแช่ก่อน ยอดบักกอก สีกมันไม่ยักบาดกันนะพี่น้อง มันสีกผิดเหลี่ยมจังเลย มันต้องสีกทั้งหลังมัน เนี่ย ยอดบักกอกกับตอนปลาแดก ใส่บัดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ เด้อ ดอกอีเอี้ยงพี่น้องเอ้ย เห็นไหม เขาจะว่ากินอันขาวๆ ต้องเป็นอีเอี้ยงแน่ เห็นไหม เห็นไหม ใส่เลย แบบไม่ต้องล้าง ฝนมันตกมาสะอยู่เมื่อคืนเนี่ย สุดยอด ซดต้มปลาคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เนื้อขาวๆ เลย อ๋อ ดีครับ จ้ำแจ่วปลาแดก นัวดีครับ แจ่วปลาแดกก็ได้ เนื้อปลาเบิ่งพี่น้อง เนื้อปลาขาวๆ เลย โอ้ สุดยอด ปลาแดกต่อน ปลากระเดิดตัวน้อยๆ ก็มีพี่น้อง แซนเบิดโตเลย กับคำข้าวเหนียว แซ่บครับ ต้มยำบักกอก บ้า สุดยอดพี่น้องเอ้ย บอกได้คำเดียว ซดต้มปลาฮ้อนๆ กับจ้ำแจ่วปลาแดกปลาร้าเฮาเนี่ย บักนาวนี่ก็บ่ต้องบีบใส่ เพราะปรุงมาพอดีแล้ว จากในหม้อ โอ้โห คันผู้เป็นไข้นะครับ บ่สำบายนี่ กินต้มปลาแบบน้ำใสแบบนี้เข้าไป คือสิส่วงไข้ดีปานนั้น โอ้ย สุดยอดอะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เติมข้าวอีกจักปั้นกันนะพี่น้อง จักสองสามคำกันนะ อิ่มแซ่บ กำลังดีครับมื้อนี้ ลงตัวทุกอย่าง แจ่วนี่ก็นัวดีครับ เอาแต่เนื้อๆ มันกันนะพี่น้อง เนี่ย ปลาสดเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เวลาต้มเนื้อมันสิขาวแบบขาวงามๆ เลย ใส่ครับพี่น้อง เต็มๆ คำ คือเวลากินปลาย่านอย่างเดียว ย่านก้าง สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย นี่ จ้ำแจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า สุดยอดครับ ต้มปลานี่ก็ได้ ไปพี่น้อง เบิ่งคลิปกันแล้วก็ไปหาแนวกิน กินข้าวแซ่บๆ นะครับ จะเป็นต้มปลาน้ำใสแบบนี้ บอกเลยแฮ่งทีเด็ดเลย ได้กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า ตำแบบนัวๆ แบบนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย จัดไปครับ คำโตๆ โอ้ย นัวกลมกล่อม ถึงใจ โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของผมจนจบคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้า เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ฟาดไปเหลือแต่ก้าง โอ้โห แน่นอน แซ่บคักอีหลี